สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแชร์วิธีการทำโกโก้มิ้นท์นะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีมิ้นท์ของยี่ห้อลองบีชนะครับ แล้วก็นมสดนะครับ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ส่วนแรกเราจะมาทำมิ้นท์กันก่อนนะครับ ผมจะใส่นมไปที่ 2 ออนซ์นะครับ นี่นะครับ ใส่นมแล้วที่ 2 ออนซ์ แล้วก็ใส่มิ้นท์นะครับ มิ้นท์เราใส่ไปที่ 1 ออนซ์นะครับ ใส่มิ้นท์ลงไปที่ 1 ออนซ์นะครับ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับ ส่วนที่2นะครับ เราจะมาทำโกโก้กันนะครับ เราจะใส่น้ำร้อนไปที่ 4 ออนซ์นะครับ 4 ออนซ์นะครับ แล้วก็จะใส่ผงโกโก้ไปที่ 2 ช้อนนะครับ ผงโกโก้เราใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ถ้าใครชอบเข้มกว่านี้ก็สามารถใส่เพิ่มได้อีกนะครับ ส่วนของโกโก้เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะครับ แล้วก็คนนะครับ ใช้ที่ตีฟองนมคนนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ใช้เป็นช้อนชงก็ได้นะครับ พอคนเข้ากันแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตักน้ำพอเราได้ส่วนประกอบทั้ง2ส่วนแล้วนะครับ เราก็มาใส่น้ำแข็งกันเลยนะครับ เราจะใส่มิ้นท์ก่อนนะครับ เทลงไปช้าๆนะครับ เมื่อใส่มิ้นท์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่โกโก้ตามลงไปได้เลยนะครับ เขาก็จะแยกเป็นชั้นแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นโกโก้มิ้นท์นะครับ เราสามารถเติมน้ำแข็งได้อีกนะครับ นี่ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ โกโก้มิ้นท์ของเรานะครับ